สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer สาม Kane's Wrath กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อ่าหลังจากที่ดูเกมภาคหลักไป กันพักหนึ่งนะก็กลับมาดูภาคเสริมกันนะฮะ <laughs> อ่ะในวันนี้นะเราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Tournament Decision กันอีกเช่นเคยนะซึ่งเราอยู่กับคุณ เอลเนียนนะฮะเล่นเป็น Nod สีแดงนะครับอยู่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับผม gdi สีส้มนะคุณ เจโจเนสนะฮะแล้วก็อือหือ เสียงมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านดังมากเลยนะเมื่อกี้ขออภัยนะครับถ้าเสียงเข้าไมค์นะฮะ พยายามปิดบ้านดีแล้วนะแต่รู้สึกว่าจะปิดไม่มิดนะฮะ เสียงเครื่องเขาดังดีจริงๆเลยนะอ่ะ ก็มาดูนะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับในเกมนี้นะฮะซึ่งอย่างที่บอกไปนะ gdi เจอกับ Nod นะฮะคู่รักคู่แค้นกันตั้งแต่เกมภาคแรกนะฮะ มาภาคสอง สาม สี่นี่ก็ยังอยู่อยู่ด้วยกันอยู่นะ <laughs> โอเคฝั่งสีแดงส่ง Militant ออกมาแล้วก็เข้าไปที่บังเกอร์นะฮะอ่านึกว่าจะไป scout นะฮะ อ่าแต่ว่าฝั่งสีส้มเอามาเข้าบ้านนะจุดนี้นะ อืม แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ อ่าฝั่งสีแดงก็มา scout นะจุดนี้อ่าถ้าหากว่าใครที่สังเกตดูดีๆนะตรงนี้คุณจะเห็นนะฮะ ซากหุ่นไททันนะฮะ ซากหุ่นไททันตั้งแต่เกมภาคสองนะอ่าตามเนื้อเรื่องนะภาค Tiberian Sun แต่ว่าภาคสามนี่ เอ่อต้องเล่นเป็นฝ่าย Steel Talon นะถึงจะสร้างได้นะครับ ขออภัยนะอ่ะ ถึงไหนแล้วล่ะอ๋ออ่าฝั่งสีส้มเปิดโรงรถมาแล้วนะฮะ War Factory นะฮะโรงงานสงครามนะฮะโอ้ยแร่อย่างเยอะ แร่เยอะอย่างนี้นี่ก็ส่งผลให้ frame rate กระตุกนะฮะ <laughs> อ่าส่วนตรงนี้ว่ายังไงครับฝั่งสีแดง โรงรถก็มาแล้วเช่นกันนะแต่ว่าฝั่งสีส้มเขาออกพิทบูมาแล้วนะฮะอ่า ก็ยิงอัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะฮะ ตูม ยังไงครับ Harvester ไม่มีอะไรมาคุ้มกันนะครับฝั่งสีแดง โรงทหารออขายทิ้งไปแล้วนะฮะแล้วโรงรถสร้างอะไรอยู่ครับมอเตอร์ไซค์ปะ เป็นรถเป็นรถเก็บได้อีกคันหนึ่งอืม น่าสนใจแล้วตรงนี้ยังไงครับอ่าฝั่งสีส้มมายึด Tiberium Spike ตรงนี้แล้วนะฮะฝั่งสีแดงก็เช่นเดียวกันนะครับผม แท่นขุดเจาะ Tiberium นะฮะชื่อภาษาไทยนะครับ อ่า ตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้ Raider Buggy นะของฝั่งสีแดงนะครับเข้ามา scout นะจุดนี้นะแล้วก็ยิงอัดเข้าไปที่ power plant นะที่แปลว่าโรงไฟฟ้านะฮะณจุดนี้เอ๊ะผมเห็นอะไรเขียวๆอยู่ท้ายรถ หรือผมคิดไปเอง นี่ไง เออช่างมันเถอะนะฮะ <chuckles> อ่ะแล้วตอนนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงสร้างรถถังสกอร์เปียนออกมาแล้วนะฮะ ฝั่งสีส้มต้องดึงพิทบูหนีก่อนนะ โอ้โห แล้วหนีมาทางนี้ซะด้วยนะ ตรงนี้เป็นสันเขาขึ้นมาไม่ได้นะ เป็นเนินขึ้นไม่ได้นะฮะ ส่วนตรงนี้ยังไงครับ บักกี้ก็ยังอยู่นะ โอ้โห แล้วฝั่งสีส้มไม่มีอะไรไปไล่เคลียร์ด้วยเหรอฮะเนี่ย รถเก็บแร่ก็ตั้งเยอะนะ โรงเก็บแร่ตั้งสามโรงเลยนะฮะ รถเก็บแร่ถูกโจมตีอีกแล้วนะ สร้างรถเก็บแร่ขึ้นมาอีกแล้วนะ แต่ว่าถ้าเอารถเก็บแร่ฝั่ง gdi ไปยิงสู้กับบักกี้เนี่ย ผมว่ายังไง รถเก็บแร่ก็ชนะอยู่ดีนะ เพราะว่า damage มันเยอะกว่านะ <chuckles> เออไม่ใช่ damage เยอะกว่า อ่า เลือดมันเยอะกว่านะ บักกี้นี่เลือดมันน้อยนะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ Command Post สร้าง Power Plant หนึ่ง สอง สาม สามหลัง อัปเกรด เอ่อ Turbine อัปเกรดเลยนะฮะ อัปเกรดใบพัดปั่นไฟ โอ้โห อัปเกรดทั้งสามฐานเลยนะฮะ เอาแบบนี้เลยเหรอครับ ถือว่าเปลืองตังค์อยู่นะ อ่า แล้วฝั่งสีแดงก็ไม่น้อยหน้านะฮะ ฝั่งสีแดงก็ อัปเกรดเช่นเดียวกันนะฮะ Liquid Tiberium Core นะฮะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้มีอาการเกมกระตุกเล็กน้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อ่า อืม แล้วตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีส้มสแกนพื้นที่ดูนะฮะ ทำให้รถเก็บแร่นี่ สูญเสียความสามารถในการล่องหนไปนะฮะ อ่า ฝั่งสีแดงก็สร้าง SAM Turret ขึ้นมานะฮะ มีอยู่สอง hub ทั้งหมดหกป้อมนะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม แล้วอย่างไรต่อเอ่ย จังหวะนี้มีพิทบูเข้ามาอีกสี่คันนะฮะ โอ้ยิงอัดใส่บักกี้นะฮะ เดี๋ยวมันก็พังนะครับ พิทบูยิงอาวุธจรวดนะฮะ เป็นอาวุธประเภทระเบิด จรวดระเบิดนะฮะ มันทำ damage ได้ดีต่อยานเกราะนะฮะ แต่ว่า เอ่อ รถถังสกอร์เปียนเนี่ย damage เยอะกว่านะฮะ <chuckles> เออ แต่ว่าสกอร์เปียนสุดท้ายแล้วก็แตกไปหนึ่งคันนะ เรียบร้อยครับ โอ้โห แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงล้อมรั้วไว้ให้เรียบร้อยนะฮะ เอาอย่างนี้เลยนะฮะ และส่วนตรงนี้ อื้อหือ พิทบูกับสกอร์เปียนยิงสู้กันอีกแล้วนะ พิทบูนี่น่าจะหนีไปไหนไม่ได้แล้วนะฮะ จังหวะนี้ อื้อหือ แล้วเลือดมันน้อยด้วยนะครับ บึ้มเรียบร้อยฮะ โอ้โห แล้ว mechanic ของเกมภาคสามนี่ เออ อย่าง มีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ผมน่าจะลืมเล่าไปนะครับ ก็คือ โอเค ฝั่งสีแดงสร้าง Redeemer Engineering Facility แล้ว แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ ฝั่งสีส้มส่งออก้าเข้ามา harass รถเก็บแร่นะ ว่าแต่เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรวะ อ๋อ เอ่อ ยานเกราะบางคันนะฮะ บางชนิดนะฮะ มันจะได้รับ damage แตกต่างกันตาม ตามแต่จุดที่มัน เอ่อ ถูกยิงนะฮะ ก็คือด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะ โดยส่วนมากแล้ว ด้านหน้าเนี่ยจะรับ damage น้อยที่สุดนะฮะ ด้านข้างนี้ก็จะลดลงมาหน่อย แต่ว่าด้านหลังนี่คือ damage เข้าแบบเยอะกว่าปกตินะ อย่างเช่นพิทบูนะฮะ เป็นต้นนะฮะ อย่าง Predator Tank นี่ก็ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาสู้กันมันก็เลยมีคำสั่งวิ่งถอยหลังนี่ไง reverse move นะฮะ Used to potentially keep stronger front armor facing the enemy ก็คือ ให้ยานเกราะเนี่ยวิ่งถอยหลังนะ เพื่อที่จะให้เกราะด้านหน้าเนี่ย รับ damage กับศัตรูนะ <laughs> แต่ตอนนี้ศัตรูของฝั่งสีส้มก็คือฝั่งสีแดงนะ สร้าง Redeemer มาแล้วนะครับผม เรายัด Engineer เข้าไปสองคนเลยนะ Redeemer นี่เป็น unit ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะ ก็คือมันมีสี่ขาแล้วมันก็หมุนหัวได้ด้วยนะ คือลำตัวช่วงบนนะที่มันหมุนติ้วๆเมื่อกี้นะ <laughs> เท่ดี อ่ะแล้วตรงนี้ยังไงฮะ เอ็ม ซี วี กระดึบมาจุดนี้นะ ฝั่งสีแดงจะมาขยายฐานตรงนี้แล้วนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีส้มมาจับจองพื้นที่ตรงนี้ไว้ได้ก่อนนะ แล้วจุดปะทะก็คงจะเกิดขึ้นอยู่แถวๆนี้แหละฮะ ดูทรงแล้วนะครับ และจังหวะนี้ฝั่งสีส้มยังไงครับ Predator Tank ออกมาอีกหนึ่งคันนะฮะ อ่า ตรงนี้ฝั่งสีส้มส่งพิทบูเข้าไป แล้วฝั่งสีแดงคุณจะสร้างป้อมแซมทำไมครับเนี่ย โอ้โหยังไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะเอาจริงๆ สร้างเป็นมอไซค์มาสอยก็ได้นะ มอไซค์หรือว่ารถ buggy ก็ได้นะครับ อันนี้นี่คนที่จะสร้างเป็น laser turret หรือไม่ก็ Shredder นะ เออ SAM turret Tiberium Core Missile โอ้ missile แกนแกนจรวด Tiberium damage เยอะขึ้นฮะ แต่ยังไม่ได้ research Quad Turret นะ ป้อมปืนที่สี่เนี่ย <laughs> ยังไม่มานะครับผม และจังหวะนี้ว่าอย่างไรครับ Redeemer ก็มาแล้วนะ มี Scorpion กับ Spectre โอ้โห composition แบบคลาสสิกมากเลยนะสำหรับการเล่นเกมภาคนี้นะ เอา Redeemer กับ Scorpion เข้าไปปะทะแล้วก็ให้ Spectre ยิงอยู่แนวหลังนะ อย่างนี้เลยครับ ยิงออกไปก่อนนะหนึ่งลูก โอ้โหใส่ Predator เต็มๆ แต่ damage ไม่พอนะ แล้วมันก็หล่นใส่ Scorpion ของตัวเองด้วยนะเมื่อกี้ อ่ะแล้วตอนนี้ว่าไงครับ Predator โดน skill ของ Redeemer ไปนะ Regenerator นะทำให้ยิงกันยิงกันเองไปแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงมีหน่วยจรวดวิ่งตามมานะ Militant Rocket Squad นะ ผมว่าเกมมันน่าดูตรงที่มันมีเอ่อ Spectre มาด้วยนี่แหละ โอ้โหแล้วตรงนี้จะป้อมสอย อือหือ สอยตัวออก้าเลยฮะร่วงไปหนึ่ง สองเหลืออยู่สองลำนะ แล้วเมื่อกี้ฝั่งสีส้มยิง อี เอ็ม พี มาแสดงว่าสีส้มไปยึด อี เอ็ม พี ใช่ไหมใช่จริงๆด้วยนะ นี่ เรียบร้อยนะ ยิงใส่ Redeemer ก็ดับไปแป๊บหนึ่งนะ แต่ก็ทำได้แค่ถ่วงเวลานะ อ่า เพราะตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่คือ damage โดยรวมของกองทัพถือว่าเยอะอยู่นะ แต่พูดถึงแล้วแล้วทำไมฝั่งสีส้มเขาไม่สร้าง Epic Unit ออกมาล่ะเนี่ยเขาสร้างยังยังไม่มี Reclamator Hub เลยนะเนี่ย อ๋อมีแล้วเพิ่งสร้างมานะฮะ อ่ะแล้วตอนนี้ก็เปิดเป็น Juggernaut มาก่อนนะ Siege Unit นะฮะ หน่วย หน่วยปิดล้อม Heavy Artillery อ่ะปืนใหญ่ขนาดหนักนะ ตรงนี้อะไรอย่างไรโอ้โหจรวดยิงกันเองกว่าจะพังกว่าจะตายอ่ะเรียบร้อยตายแล้วนะ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มสร้าง Sonic Emitter ขึ้นมานะปืนใหญ่คลื่นเสียงนะครับ ยิงใส่ Redeemer อย่างนี้เลยนะ คือ Sonic Emitter เนี่ย damage มันเยอะก็จริงนะ แต่ว่า Redeemer นี่เลือดมันก็เยอะด้วยนะ กว่ามันจะตายได้นะ จังหวะนี้ยังไงครับ Juggernaut ยิงไม่โดนใครเลยนะ และตรงนี้ในขณะเดียวกันว่าไงครับ ฝั่งสีส้มส่งพิทบูกับทหารยิงจรวดเข้ามานะ เจออวตารนะครับ อวตารเนี่ยยิงสู้กับพิทบูได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าสู้กับทหาร อ่า ทหารราบเนี่ยมันจะแพ้ทางนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ได้ถอยกลับนะฮะฝั่งสีส้ม แล้วข้างหลังมีอะไรครับ Predator หนึ่งคันนะ จะหันป้อมไปยิงไหม ยังนะฮะ ออกฝั่งสีแดงดึงอวตารกลับก่อนนะ และจังหวะนี้ว่ายังครับ Sonic Emitter อาขายทิ้งนะ ทหารออกมาโดนยิงไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย มีเครื่องบิน Vertigo แล้วด้วยนะ ฝั่งสีแดง อ่า Air Tower อยู่นี่นี่เองนะ หอบังคับการบินนะ ชื่อภาษาไทย ชื่อเท่มากเลยอะ แต่ก็ถือได้ว่า เอ่อ แปลตรงตัวหรอมั้งนะ <laughs> ไม่ได้ตรงตัวเป๊ะๆขนาดนั้นนะ แต่ที่แน่ๆนะครับ บินมาแล้วนะ ยังไงฮะ ทิ้งระเบิดใส่ Juggernaut ลงไปหนึ่งลูก สองลูกบึ้มนะฮะ เรียบร้อยครับผม ไปแล้ว เหลือแต่ซากนะฮะ และตอนนี้ Marv มาแล้วนะครับ Epic Unit ของฝั่ง gdi นะ และตรงนี้ว่ายังไงครับ มี Green Tiberium Crystal มา spawn อยู่ตรงนี้ สองกอง ทำไมถึงมา spawn ตรงนี้ แสดงว่ารถเก็บแร่ถูกทำลายนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่นะฮะ อ่ะ รถเก็บแร่เข้ามาเก็บไหม โอเค เก็บนะฮะ แร่ตกหล่น เอาเก็บแค่นี้ แล้วกองนี้ไม่เก็บเลยฮะ <laughs> โอเค โอเค อ่ะ ยังไงก็ตามนะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงบุกเข้ามาอีกแล้วนะ ด้วย Redeemer นะครับ เอามายิง Juggernaut เลยนะ อื้อหือ ยิง Juggernaut ต้องยิงสามทีนะ แตกเรียบร้อยนะฮะ จังหวะนี้ว่ายังไงครับ Vertigo มาอีกนะครับ โอ้โห มัฟ ยิงสู้กับ Redeemer มาแน่นอนครับภาพนี้ แต่ว่าตอนนี้นี่ อ้าว ลงทหารไปแล้ว แล้วเมื่อกี้ทิ้งระเบิดไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะ โอ้โห แล้ว Redeemer เอ่อ มีสนามล่องหนด้วยนะเนี่ย ถือว่าดีมากเลยนะ อ่า ตรงนี้ไงครับ Vertigo บินมาอีกนะครับ บอมลงไปเรียบร้อยครับ Juggernaut แตกไปอีกหนึ่งตัวนะ อ่า เหลือ เหลือซากอยู่นะ ให้ทหารช่างเข้ามายึดไปได้นะ และตอนนี้เวลาเท่าไหร่ สิบเอ็ด นาที โอเค <coughs> อ่า ฝั่งสีส้มสร้าง Barracks ขึ้นมาใหม่นะ แล้วจะสร้างอะไรออกมาครับ วิศวกรนะ Engineer เอามาขับหุ่น Juggernaut โอเค ชัดเจนมากนะฮะ เรียบร้อย แล้วจังหวะนี้ เอ้ย อะไรเนี่ย ป้อม เอ เอ แบตเตอรี่ อ่า ป้อมปืนต่อต้านอากาศยานนะครับผม เอามาใส่ Vertigo โดยเฉพาะเลยนะ แล้วตอนนี้ เอ้า รถเก็บแร่เข้ามา ยังไงครับเนี่ย แล้วมัน detect stealth ด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้ โอ้โห Vertigo bomb ลงไปนะครับ อื้อหือ ไฟฮอกกว่าจะยิงได้นะฮะ ตูม เรียบร้อย อื้อหือ ตรงนี้นี่ไงมาร์ฟสู้กับเอ่อ Redeemer นะฮะ มาแล้วนะครับภาพนี้ แต่ว่ามาร์ฟข้างในข้างในมาร์ฟมีแค่ Engineer คนเดียวนะฮะ โอ้โห ยากเลยจังหวะนี้ เอาแล้วคนนี้ยิงทำไมเนี่ย <laughs> อ่ะในขณะเดียวกันนะ ฝั่งสีส้มก็แอบมาขยายฐานณจุดนี้นะครับ บริเวณซ้ายบนนะฮะ ซึ่งมาตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ อ่า ตรงนี้ว่ายังไงครับ อือหือ เจอ Spectre ยิงถล่มเข้าไปนะ มาร์ฟต้องถอยก่อนนะครับ จังหวะนี้ อี เอ็ม พี มาอีกลูกหนึ่งนะฮะ เน้นๆหนักๆเลยนะครับผม อื้อหือ ไฟดับกันเป็นแถบนะฮะ ยืน ยืนนิ่งเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห เอาหายแล้วนะครับ จังหวะนี้ยังไงฮะ ปืนใหญ่คลื่นเสียงมาอีกแล้วนะครับ Sonic Emitter นะครับ อวตารแตกหนึ่งนะ หันไปยิงป้อมก่อนนะครับ จังหวะนี้ออก้ายิงถล่มทำ damage ไปได้นิดหน่อยนะ อันนี้เป็น Support Power เฉยๆนะ พลังพิเศษสนับสนุน โอ้โห ฝั่งสีแดงนี่คือพยายามขึ้น Redeemer อย่างไวเลยนะ เออว่าแต่สีแดงนี่เขาชื่ออะไรนะ เอลเนียนนะฮะ อ่า ฝั่งสีส้มยังไงครับ เสียฐานใหญ่ไปแน่นอนนะ Construction Yard ตูมเรียบร้อยครับผม ไม่รอดนะฮะ ฝูงทหารไปแล้ว แล้วกองทัพฝั่งสีส้มไปไหนหมดนะฮะ อย่าบอกนะว่าพังทลายสูญสิ้นหมดแล้ว เหลือแต่อากาศยานนะครับ เหลือ Reclamator Hub อยู่นะ กับโรงรถ โอเค Barracks ก็ได้อยู่นะเนี่ย เอาจริงๆ แต่ว่าจะสู้ไหวไหมล่ะฮะ ฝั่งสีแดงเข้ามาอย่างอลังการนะฮะ จุดนี้ยิงใส่ power plant ไปสองลูกนะ โรงไฟฟ้านั่นแหละนะ Spectre ตรงนี้ อ่ะ โอเค เคลื่อนที่ได้ พอเป็นโหมดเคลื่อนที่ก็จะล่องหนได้นะ อ่ะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Saboteur <laughs> มาเข้าหุ่นอวตารนะ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัวนะ แล้วก็เรือซากอีกหนึ่งนะ ทำไมผมกดคลิกไม่ได้ อ๋อ ไม่โดน เมาส์ไม่โดน hitbox นะฮะ <laughs> คลิกไม่ได้แล้วตรงนี้ เอ้า ทำไมถอยกลับอะครับ บุก บุกไปก็ได้นะเนี่ย ฝั่งสีแดง เฮ้ย เออ ไม่ต้องถอยครับ บุกเลยครับผม แล้วก็เอารถเก็บแร่ไปด้วย อ๋อ ไม่เกี่ยวนะ รถเก็บแร่ มา มาเก็บแร่ตามหน้าที่ปกติ แล้วตรงนี้ไฟฮอกไว้ยังไงครับ เฮ้ย เจอ Vertigo อื้อหือ ตรงนี้ Vertigo จะเข้าไปยิงปะ Rear Anti Air Turret อืม เครื่องบิน Vertigo นี่มีป้อมปืนอยู่ที่ท้ายลำด้วยนะ ทิ้งบอมลงไปเรียบร้อย โอ้โห แตกสามลำ อื้อหือ สามหรือสองฮะ สาม สาม นะฮะ โอ้โห หนักหน่วงมากนะ เรียบร้อย แล้วตรงนี้ยังไงฮะ อ้าว มาร์ฟเจอกับ Redeemer อีกแล้วนะฮะ ส่วนตรงนี้อะไรปะทะกัน ดูมิทัน อ่ะ แล้วตรงนี้ Saboteur อื้อหือ ยึด Tiberium Spike ไปได้อีกนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงมีหนึ่ง มีสอง แล้วตรงนี้เสียไปให้ฝั่งสีส้มตั้งแต่ตอนไหนครับเนี่ยไม่ทราบนะฮะ ตรงนี้อวตาร โอ้โห ทำลายทิ้งเลยนะฮะ อี เอ็ม พี Control Center ทำลายทิ้งเลยนะครับ อื้อหื ไม่ยึดนะฮะ ไม่ยึด ตรงนี้ว่ายังไงฝั่งสีแดงไม่ปิดเกมสักทีอ่ะ โอ้โห จนสีส้มเขาฟื้นคืนชีพแล้วนะเนี่ย สร้าง Zone Trooper มาแล้วด้วยนะฮะ ตอนนี้เวลา สิบห้า นาทีแล้วนะครับ อวตารว่ายังไงครับ เจอ Zone Trooper โอ้โห แล้วมันยิงใส่ทหารราบนี่ damage มันน้อยนะ แต่ว่า Zone Trooper นั่นก็ถูกอวตารเหยียบได้อยู่นะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย นึกว่าเหยียบไม่ได้นะ มันเขียนว่า Heavy Infantry อ่ะ เออ แต่ก็ไม่ใช่ Uncrushable เนอะ โอเค เข้าใจได้ จังหวะนี้ว่าไงครับ สแกนดูเลยนะ ฝั่งสีส้ม เปิด map นะฮะ เปิด map ให้ตัว Zone Trooper เข้าไปจัดการนะฮะ จังหวะนี้ แล้วทำไมไม่ยิงตัวที่อยู่ใกล้ๆก่อนล่ะเนี่ย โดนเหยียบนะฮะ จังหวะนี้ไปแล้วครับ พูดยังไม่ทันขาดคำนะฮะ อือหือ เหลืออยู่หนึ่งคน ยังไงครับ ยิงไม่ยิงนะ อ่ะ พิทบูเข้ามาเสริมทัพนะครับ ยิงอัดเข้าไป เป็นอาวุธจรวดธรรมดาธรรมดานะ <chuckles> เจออวตารยังไงก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ พิทบูแพ้ทางอวตารนะ อ่า ตรงนี้ Redeemer เข้ามาอีกแล้ว แล้วตรงนี้ เอ้า ยิงรถตัวเองทำไมเนี่ย ฝั่งสีส้ม ฮัลโหล รู้สึกตัวไหมเนี่ย ฮัลโหล อ๋อ Regenerator นะฮะ อ่า ทำให้ unit ศัตรูยิงกันเองนะฮะ โอเค เข้าใจแล้วนะฮะ ก็สงสัยอยู่นะ เอ๊ะ ทำไมมันยิงกันเอง <chuckles> จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้โห ผมว่าอวตารต้องถอยกลับบ้านแล้วนะ ไม่งั้นแตกนะฮะ อื้อหือ ยังไงครับ โอ้ สนามล่องหนฮะ Support Power ของฝั่ง Nod นะฮะ ใช่ไหม นี่ไง Cloaking Field นะฮะ Stealth อะไร
Tiberium field depleted.
Cause devastating damage to allied and enemy infantry อืม
Unit lost.
อะไร โอเค ตรงนี้ไงครับ อุ้ย มาฟ ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย ยับเยินมาก แล้วไม่ยัด Engineer เข้าไปด้วยนะเนี่ย มัน regen เลือดไม่ได้นะเนี่ย อ่า โอ้โห เข้ามาให้โดนกระหน่ำยิงเรียบร้อยครับ ป๊าบพังไปแล้วนะฮะ อื้อหือ จังหวะนี้มีออก้ายิงถล่มนะครับผม ไม่โดนใครเลยนะ จังหวะนี้ โอ้โห อ่า ฝั่งสีแดงกรีธาทัพต่อเข้าไปนะครับผม เจกนอต เอ้า แล้วอวตารฝั่งสีส้มมายึดไปตอนไหนนะฮะ โอ้โห มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านอีกแล้ว ถ้าเสียงเข้าไมค์ก็ขออภัยนะฮะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเสียงก็ดังอยู่นะ <chuckles> อ่า จังหวะนี้ไงครับ Engineer แตกนะฮะ เฮ้ย พิทบูเข้ามา เจอ Redeemer กับอวตารไม่รอดนะ Juggernaut ก็เข้ามาอีกนะฮะ ก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะครับ จังหวะนี้ บึ้มเรียบร้อยไปแล้วนะ โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีส้มต้องผนึกกำลังแบบสุดๆแล้วนะ มาโจมตีนะจุดนี้นะ ส่วนฝั่งสีแดงก็พยายามสร้างอวตารออกมาอีกนะ เล่นแต่ตัวอวตารนะ อวตารกับ เอ่อ Redeemer นะหลักๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ Spectre แตกไปแล้วหนึ่งคันนะ อื้อหือ ตรงนี้ยังไงครับ อวตารบึ้มไปแล้วนะฮะ มีรถถังล่องหนเข้ามานะครับผม เอามาทำอะไรครับ รถถังล่องหน เอามาสู้กับทหารราบอย่าง เออ Zone Trooper นี่ไม่น่าจะได้เลยนะ น่าจะเอามาจัดการตัวพิทบูลมั้ง เออ ตรงนี้ยังไงครับ เรทอิน เจเนเร เอ่อ Regenerator แล้ว unit ฝั่งสีส้มยิงกันเองไหม โอเค ยิงกันเองอยู่นะ ก็ไม่ถึงกับตายนะครับ <laughs> Saboteur โอ้โห วิ่งมาอย่างนี้เลยฮะ เข้าหุ่นอวตาร อ่ะ ลุกขึ้นมาใหม่ ส่วนอวตารตัวนี้ก็เลือดแดงแล้วนะ ไฟลุก ไฟช็อตนะครับ ต้องกลับบ้านไปซ่อมไปแซมนะครับ ไม่งั้นพังนะฮะ อ่า จังหวะนี้ เอ่อ เวลาเกือบจะ สิบเก้า นาทีแล้วนะฮะ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไง War Factory สร้างอะไรครับ มาช้าอย่างนี้น่าจะอวตารนั่นแหละนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีแดงนี่เน้นอวตารแบบสุดๆนะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่นะครับ เป็นรถถัง รถถังล่องหนนะ โอเค เดาผิดนะฮะ อ่า ออกมา มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า แล้วตรงนี้ หึ อะไรเนี่ย อะไรใครปะทะกันอะไรยังไง โอ้ เครื่องบินไฟฮอคไปทิ้งระเบิดนะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ แร่หมดนะฮะ อ่ะ ค่อยๆสปอนออกมาใหม่นะ เข้าสู่ช่วงแห่งความสงบสุขนะฮะ จังหวะนี้ เอ่อ ถ้าพูดตรงๆมันก็คือความยืดเยื้อด้วยนั่นแหละนะครับ ไม่ปิดจ็อบกันสักทีนะ จริงๆฝั่งสีแดงนี่มีโอกาสในการปิดเกมบ่อยมากนะฮะ แต่เขาก็ไม่ปิดเกมสักทีนะฮะ เออ แล้วสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะฮะ <laughs> อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดง อ้าว รถถังล่องหน มาจ้าเอ๋กันนะครับผม อื้อหือ กี่คันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คันเลยนะครับผม รถเก็บแร่แตกไปแล้วเรียบร้อย ต่อไปโรงเก็บแร่ อ่ะ ขายทิ้งได้ทันอยู่นะฮะ อื้อหือ เฮ้ย เดี๋ยวนะ Tiberium Core Missile เอ้า เวลายิงนี่มันมีเอฟเฟกต์ผลึกแร่ Tiberium กระจุยกระจายออกมาด้วยนะเนี่ย เพิ่งรู้นะฮะเนี่ย <laughs> เออ นี่ไง เออ ถ้าสังเกตดูดีๆนะมันเป็นเศษแร่ Tiberium รู้สึกว่านี้น่าจะมากับตัว ตัวทาซิตัส เออ ตัว ตัวเนี้ย ที่ทำให้ผมเล่นออนไลน์ได้อะ ไม่รู้ว่าโปรแกรมมันแคปหรือเปล่านะ <laughs> น่าจะใช่นะ โอ้โห เป็นเอฟเฟกต์ที่ดูสวยงามมากเลยนะ แต่ว่าจริงๆไม่ต้องก็ได้นะ <laughs> แล้วนี่ครับ พังแน่นอนฮะ บึ้ม เรียบร้อยครับ ไม่ยึดด้วยนะ แต่ว่าฝั่งสีส้มยังมีอยู่นะ เสาหนึ่งนะตรงนี้ อ่า แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีส้ม เคลื่อนทัพมาแล้วนะ สีแดงใช้วิธีลอบสังหารลอบกัดก่อนนะครับผม จังหวะนี้ ยังไงฮะ เมื่อกี้ทำอะไรเอ่ย ภาพลวงตา อ๋อ กองทัพโคลนนะ อ่า ส่งภาพลวงตาไปสเกลก่อนนะ ส่วนตัวจริงอย่าเพิ่งเข้าแล้วกันนะ จังหวะนี้ เข้าไปเนี่ยผมว่าแตกแน่นอนนะ อ่า Predator นี่น่าจะเอาลงอยู่นะ แต่ว่า Zone Trooper นี่คือเอาลงไม่ได้แน่นอนนะ เหลือรถเก็บ เอ้ย รถถังล่องหนอยู่สามคันนะ อ่ะ ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ ยิง Tiberium Spike แตกไปแล้วนะฮะ แล้วก็จมลงดินไปนะฮะ จังหวะนี้ อ่า เอลเนียน เจโจเนส โอเค <laughs> ลืมชื่อผู้เล่นนะฮะ อู้ ภาพนี้ น่าไปทำภาพปกมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะเนี่ย จังหวะนี้ยังไงครับ Regenerator นะฮะ เครื่องสร้างความคลั่งนะ ทำให้ unit ฝั่งสีส้มคลั่งยิงกันเองไปแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ แล้วตรงนี้ไว้ครับ Zone Trooper Zone Trooper มีนี้แล้วนี่ Scanner Pack นะฮะ เอาไว้ตรวจจับ unit ล่องหนในระยะใกล้ๆเนี่ย อ่า ตรงนี้ไว้ครับ Redeemer แล้วอวตารนี้ไม่ส่งไปยิงหน่อยนะฮะ ไม่น่าจะไหวนะนี่ Spectre ลงไปเต็มๆนะฮะ ดอกหนึ่งนะครับ จังหวะนี้มาอีกดอกหนึ่งนะครับ บึ้มไม่โดนใครเลย <laughs> ออก้ายิงยิงอะไรครับ ไม่ทราบแต่ที่แน่นะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีส้มหายไปแล้วนะฮะ ฐานตรงนี้นะครับ ฐานตรงนี้ว่ายังไง เอ้ยไม่ใช่ฐานอะไรวะเนี่ย อ๋อ กับระเบิดนะฮะ ต้องเคลียร์นะครับ ต้องเคลียร์ ผมว่าเกมนี้น่าจะยาวนานนะ ดูทรงแล้ว ตอนนี้ ยี่สิบสอง นาทียังไม่จบเกมเลยนะ ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยนะ เออ ตรงนี้ยังไงครับ สนามบินสภาพยับเยินมากๆนะฮะ โอ้โห Predator ยังอยู่ อ๋อ ตรงนี้มาฟกับ Redeemer เจอกันอีกแล้วนะฮะ แล้วเมื่อกี้อะไรเอ่ย พุ่งลงมา ไฟฮอกโดนสอยปะ ไปแล้วนะครับ Redeemer เดินใส่อย่างนี้เลยนะฮะ ไม่ยิงมันแล้วนะฮะ ไล่เหยียบไม่ทันนะ ฝั่งสีส้มหนีไปได้ก่อนนะ จังหวะนี้ ยังไงครับ โอ้ ข้างในมาฟนี่มี Engineer อยู่สองคนเลยนะเนี่ย จริงๆ น่าจะเอา Zone Trooper ยัดใส่มาฟเลยนะ แล้วสุดท้ายมันก็แตกไปหนึ่งคันนะ มาฟ โอ้โห รถถังขนาดใหญ่ที่จริงๆไม่น่าจะพังนะ ตรงนี้ Zone Trooper โดดมา โดนเหยียบสิครับลักษณะนี้ โอ้โห โดดมาตายนะครับ คุณทำอะไรเนี่ยสีส้ม ผมไม่เข้าใจจุดนี้ เออ อะไรเนี่ย อ๋อ ยิงซาก Juggernaut ทิ้ง ไม่ยึดเหรอฮะ เจโจเนส has been defeated อ้าว สีส้มกดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม โอ้โห หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาที เอ้ย ยี่สิบสาม นาทีครึ่งนะ โอ้โห ฝั่งสีส้ม เอ๊ะ ทำไมสีส้ม unit เยอะจัง ปกติฝ่ายที่ unit เยอะนี่คนที่จะเป็นเอลเนียนนะ อ่า ฝ่ายฝั่งฝั่ง Nod นะ ฝั่งสีแดงนะ เออ แล้วยังไงครับ สิ่งก่อสร้างฝั่งสีแดงเยอะกว่าอยู่แล้วนะ อ่า แต่ว่าทรัพยากรในฝั่งสีส้มเยอะนะ อ่า แต่ว่าก็ยังแพ้นะฮะ สรุปชัยชนะได้ตกเป็นของคุณเอลเนียนฝั่งสีแดงนะ มาดู unit โปรดกันละกันนะ ฝั่งสีส้มก็คือพิทบูนะฮะ ในขณะที่ฝั่งสีแดงนี่ก็คือหุ่นอวตารนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ